กลับมาอีกคลิปแล้วครับผมกับเซลล์บ้านนอก Channal นะครับผม วันนี้จะพาไปชมรถสวยๆนะครับ เป็นรถ Yaris นะครับผมเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับผม ก่อนรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับผมเป็นรุ่น New Yaris Smart นะครับผม สีดำ ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ เตรียมส่งมอบลูกค้านะครับผม ดูภาพรวมก่อนนะครับ สีสวยเลยนะครับ สีสวยเลย ด้านหน้าของ New Yaris นะครับผมดีไซน์สปอร์ตมากนะครับผม ไฟหน้าเป็นไฟหน้าใหม่นะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ light guiding นะครับผมส่องเวลากลางวันนะครับ สวยเลยนะครับในรุ่น Smart ใน New Yaris นะครับผมให้อัตราเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,200 ซีซีนะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ อัตราค่าเฉลี่ยน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดมากๆเลย เป็นเครื่องยนต์แบบ 4 สูบแถวเรียงนะครับ Yaris นะครับให้เป็นดิสเบรกหน้านะครับผม ด้านหลังเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ Yaris เป็นทรงแฮชแบ็กนะครับผม 5 ประตู เบาะด้านหลังแยกครับเป็น 40-60 ได้นะครับผม ช่องเก็บสัมภาระก็ใหญ่มากเลยครับ ในรุ่น Smart นะครับผม กุญแจเป็นแบบ Push Start นะครับผม คือในรุ่น Push Start ให้มาทุกเกรดรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่น สปอร์ตนะครับ ในคันนี้จะเป็นรุ่น Smart นะครับผม ในรุ่น Smart ระบบเครื่องเสียงนะครับ เป็นแบบหน้าจอทัชสกรีน Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ เชื่อมได้นะครับ แล้วก็เชื่อมผ่านบลูทูธก็ได้นะครับผม ในรุ่น Smart นะครับ ยังให้กล้องมองหลังมาด้วยนะครับ ถือว่าอเนกประสงค์ในการใช้งานเลยครับผม เบาะก็เป็นเบาะ หนัง PVC จากโรงงานนะครับ สวยเลยนะครับผม ด้านหลังก็กว้างด้วยนะครับ ใน Yaris รุ่น Smart นะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ 619,000 บาทเท่านั้นเองครับผม เป็นรถเก๋งอีโก้คาร์นะครับผมเครื่อง 1,200 ซีซี อัตราค่าเฉลี่ยน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดมากๆนะครับผม คล่องตัวทรงแฮชแบ็ก5ประตูก็อเนกประสงค์ในการใช้งานสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ขนาดเล็กประหยัดน้ำมัน Yaris นะครับเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วพบกับคลิปใหม่นะครับข้างหน้านะครับกับช่องเซลล์บ้านนอก Channal นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ